สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบเซตามะและอบลุง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมวัดโซโคจิที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1381 ที่นี่เป็นวัดเซนที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของเมืองซากาตะในจังหวัดยามากาตะค่ะ จุดเด่นของวัดแห่งนี้ก็คือต้นสนรูปเห็ดอายุกว่า 400 ปีจำนวน 120 ต้น วิวสวนญี่ปุ่นที่จำลองให้เหมือนกับแดนสุขาวดี และกิจกรรมวาดรูปฝึกสมาธิ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
นี่นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะที่วัดโซโกจินะคะรูปปั้นที่อยู่ข้างหน้าก็คล้ายๆกับโอจิโซซังนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้านะคะก็เป็นรูปปั้นที่เวลาแบบ เด็กแท้งนะคะหรือว่าเสียชีวิตก่อนกำหนดนะเขาก็จะเอารูปปั้นโอจิโซมาไว้ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ที่นี่นะคะส่วนใหญ่เรามักจะเห็นตามศาลเจ้าหรือว่าตามวัดนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นป้ายทางเข้าของวัดที่มีชื่อว่าโซโกจินะคะโดยไฮไลท์ของวัดนี้นะคะเขาก็จะมีต้นสนเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ซ้ายขวานะคะจำนวน120ต้นนะแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีดีไซน์เป็นรูปเห็ด ซึ่งต้นสนอายุ400ปีอยู่มานานแล้วนะคะแบบไม่ใช่ว่าเพิ่งมีเนาะนี่เราก็พาเพื่อนๆมา ดูต้นสนเห็ดนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ ให้เพื่อนๆดูสาวแซ่นนะ เดินท่ามกลางต้นสนเห็ด <laughs> นี่ต้นเห็ดแบบนี้นะคะ ระหว่างทางเดินเนี่ยเขาก็มีน้ำนะเป็นท่อน้ำเล็กๆนะคะเรียกว่าท่อระบายน้ำดีกว่าน้ำไหลแรงมากแล้วน้ำก็ใสมากด้วยนะ ถ้ามีใครเอาปลามาปล่อยก็คงดีเนาะ ต้นสนเหล่านี้นะคะก็ถูกตัดแต่งโดยพระเขาบอกว่าเป็นพระที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็ตัดแต่งตัดต่อกันมาเรื่อยๆให้ดีไซน์เป็นรูปเห็ด ไม่น่าเชื่อเลยว่าต้นไม้อายุแบบ400 ปี แล้วก็ที่นี่ยังได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกของญี่ปุ่นด้วยนะ ก็สวยงามธรรมชาติญี่ปุ่น ต้นสนเห็ดค่ะแต่ไม่ใช่เห็ดแบบมาริโอนะ <laughs> อันนี้เป็น ต้นสนที่ดัดเป็นเห็ด แล้วจังหวัดยามากาตะเขาก็อุดมไปด้วยภูเขาต้นไม้เนาะ แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามว้าวแล้วนี่เราก็เห็นวัดแล้วนะคะประตูอลังการมากๆเลยอะ วัดชื่อว่าโซโกจินะคะ อ๋อ เป็นวิวที่สวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆ โอเค ไปกันค่ะทุกคน ประตูแบบเป็นประตูทรงไม้โบราณนะคะ ด้านข้างประตูนี้เป็นแบบเหมือนกระดิ่ง
สวยจังนะมันเป็นเหลืองๆ
นี่นะคะ เขาก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ ให้เราวาดตามรูปนะคะ อันนี้ก็ให้เราเลือกปากกา ก็จะมี หลากหลายแบบให้เราเลือกนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นสวนญี่ปุ่นที่อยู่ภายในวัดโซโกจินะคะ วันนี้เราก็เข้ามากันที่วัดโซโกจิ แล้วก็จะมาลองวาดภาพนะคะ ซึ่งไปเลือกมาแล้วนะ นี่ก็มีน้ำตกด้วยเป็นแบบการ์เด้นที่สวยมาก แล้วเราสามารถมองเห็นเงาสะท้อนที่อยู่บนผิวน้ำนะคะ ก็ช่วงที่มาเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็ทำให้สวนเนี้ยดูมีชีวิตชีวาสดใสมากขึ้นนะคะ บางคนก็มาทำสมาธิที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบได้ฟีลลิ่งแบบญี่ปุ่นจริงๆเลย อันนี้ภายในวัดโซโกจินะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นไม้แกะสลักนะ อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นมังกร อลังการมาก เดี๋ยวแซฟขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวแซบจะวาด รูป
寒くなりますからね。
พระนะคะ
そう、そろそろが冬になりますね。
หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก
鼻で吐くときも吸うときより長く吐いてください。
การวาดรูปด้วยพู่กันญี่ปุ่น ชาบุตสึจะมีภาพต้นแบบให้เราได้ลองฝึกสมาธิผ่อนคลายกัน โดยแต่ละภาพจะใช้เวลาในการวาดแตกต่างกันไปนะคะ ตามความยากง่ายโดยจะมีตั้งแต่ 10 นาทีไปจนถึง 90 นาทีค่ะ หลังจากที่เราเลือกภาพและปากกาแล้ว พระจะสอนให้เราทำสมาธิก่อน โดยกำหนดลมหายใจเข้าและออก เพื่อให้มีสมาธิจดจ่อกับการวาดภาพ ห้ามพูดคุยกัน กิจกรรมนี้จะทำให้เราผ่อนคลายได้เยอะเลยค่ะ บรรยากาศในห้องวาดภาพให้ความรู้สึกเหมือนกับห้องเรียนมากๆเลยนะคะ แต่วิวด้านนอกเนี่ยให้ความรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่งเลย การจดจ่อกับลมหายใจเข้าและออกจะช่วยให้มีสมาธิในการลงเส้นปากกา และมีสติอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำ การวาดภาพเนี่ยช่วยให้เราค้นพบตัวตนของเราด้วยค่ะ และช่วยให้ได้อยู่กับตัวเองอีกนะ
นี่นะครับถ้วยชาเขียว มันจะเหมือนว่าเรากำลังเดินจาก ทางเข้าไปที่วัดนะครับ แล้วก็ผ่านสวนเขียวๆนะ เหมือนเลย อันนี้ก็เป็นต้นที่เขาทำ เป็นรูปเห็ดนะ
ใช่
ที่เขาตัดเป็นรูปเห็ดนะครับ ชิมหน่อย
เอาเลยนะ
ต้องหมุนอะไรมาหรือเปล่า
เขาหมุนมาแล้วแหละเพราะว่าเขาไอ้นี่มาแล้ว
อ๋อ อ่า ชิมเลยนะครับ
กินชาก่อนละกันนะ อืมชาเขียวเข้มข้นมาก <laughs> จริงๆต้องกินอันนี้ด้วยนะ นี่นะคะ
อืม
เราจะกินแล้วนะ มันละลายในปากเร็วมาก หวานมากแล้วก็ต้องดื่มชาเขียวตาม
วิธีการจับถ้วยชามีอะไรแนะนำไหม ไม่มี <laughs>
คิดว่าแบบนี้
ให้ดูบรรยากาศที่สาวแซ่บนั่งอยู่นะคะ เป็นสวนนะ แบบเซนนะครับ นี่เป็นคุณล่ามของเรา บรรยากาศดีมากเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกของคุณอบไหม
ใช่แล้ว ชิมก่อนนะคะวันนี้นะ
ใช่ จะหวาน
อือหือ
กินชาตามเพราะว่าพี่อบชอบแบบของหวานนั่นไงกินซ้ำอีก
อร่อยมันหวานดิ ให้หมุนให้ดูนะ
อืม จริงต้องหมุนเข้าตัวเองแล้วแหละ
หวานเจี๊ยบเลย
อืมต้องซดชาตาม เป็นไงบ้าง
หอม
อืม
เข้มข้น อืม
นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาลองทำกิจกรรมอย่างที่สาวแซ่บกับ อบลุงทำกันวันนี้ก็คือชาบุตสึนะคะก็คือการวาดภาพด้วยพู่กันเนาะก็เขาก็จะให้เลือกปากกานะคนละแท่งแล้วเราก็ มาวาดภาพนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกแหละว่าเราอยากจะเลือกดีไซน์ไหนบางดีไซน์ก็20นาที30นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีชาเขียวกับ ขนมหวานญี่ปุ่นนะคะก็ที่วัดนี้เขาทำเองเลยก็ค่าร่วมกิจกรรมคนละ 1,500 เยนนะคะเขาก็มีเว็บไซต์ด้วยนะยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะ sokoji ไม่ธรรมดาค่ะ นี่นะคะเป็นระฆังไม้นะคะ ที่เขาแกะสลักเป็นรูปปลาเอาไว้เคาะเวลาที่บอกผู้คนนะคะ ในวัดว่าถึงเวลาทานอาหารแล้วค่ะ ก็สวยงามมาก จะลองเคาะนะคะ ใช่ <laughs> เดี๋ยวมีคนมากินข้าวจริงๆ โอเค บ๊ายบายค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ